สวัสดีครับเราก็มาเจอกันแล้วนะครับวันนี้เป็นตัว LION Q2 น่าจะเป็น EP ที่ 3 นะครับวันนี้เราจะไปโมมันด้วยกล่อง EM50 แล้วก็เพิ่มแบตเตอรี่ 2 ลูกนะครับก็กลายเป็น 72 โวลต์นะครับไอตัวข้อมูลวันนี้ผมจะให้ข้อมูลสายไฟไปเพราะว่าคลิปที่แล้วเพื่อนๆถามข้อมูลสายไฟผมก็ไม่ได้ตอบนี่เดี๋ยวไปตอบให้เลยว่าสายไฟไหนอะไรกันบ้างนะครับ วันนี้นะครับไอตัว ล้อข้อมูลดูก่อนวันนี้ข้อมูลล้อน่าจะ24 โพนะ26 โพเหรอ ล้อตัวนี้ครับเป็นตัว26 โพผมได้เก็บไฟล์ข้อมูลไปแล้วถ้าเพื่อนๆต้องการสั่งกล่อง EM50 ตัวนี้นะครับเพื่อจะใช้กับล้อตัว Q2 นะครับซึ่งมันเป็นล้อตัว800 วัตต์เนี่ยคือเอาข้อมูลที่ผมลงไปได้เลยนะครับถอข้อมูลผมไปได้เลยผมจะให้ข้อมูลไปแล้วส่วนตัวอื่น นะครับถ้าเกิดจะให้ใส่นะอาจจะต้องเอาล้อมาเฉพาะรุ่นนี้รุ่นเดียวที่ล้อเขาให้มาเหมือนกันหมดทุกตัวนะครับผมสามารถให้ข้อมูลตัวนี้ได้นะครับสำหรับที่สั่งก่อนกล่อง controller นะครับ ส่วนรายละเอียดสายไฟ ซึ่งทุกคนถามมานะครับ อันนี้สายจูนนี้ผมชักปลั๊กออกไปนะครับสายไฟหลักๆที่เราจะใช้นะครับคือสายสวิตช์นี่สายสวิตช์เข้าสายสีนี้มันเป็นแจ็คตัวใหญ่ๆเลยเห็นไหมครับสายสวิตช์นะครับต่อไปก็อันนี้จะเป็นสายเกียร์ นะครับโอ้โทษทีสายเกียร์อยู่นี้ อันนี้สายเกียร์ดูผมก่อน สายเกียร์เห็นแล้วนะครับอันนี้จะเป็นสายเบรกนะครับสายเบรกนะครับดูคู่กันกับสายเส้นนี้แล้วก็เดี๋ยวดูก่อนครับอันนี้สายไม้นะครับสีขาวนี่สายไม้ คู่กับสายสีเขียวนะครับ อันนี้ จะเป็นสวิตช์ตัว park นะครับสวิตช์ตัว park อันนี้คือเกียร์นะครับคู่กันดูเกียร์นะครับมือบิดครับมือบิดเกียร์นี้ ดูฝั่งนี้นะครับ ดูฝั่งนี้ดูไว้ นะครับมือบิดฝั่งนี้ถ้าใครหาสายไม่เจอดูสีสายตามผมเลยนะครับผมดูให้ใกล้ที่สุดแล้วนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับอุปกรณ์ น่าจะไม่ยากหรอกสำหรับเพื่อนๆผมว่าน่าจะหาเจอ นะครับผมคิดว่าน่าจะหาเจอนะในส่วนของแบตเตอรี่ก็คือเหมือนเดิมนะครับก็คืออนุกรมนะครับอนุกรม6ลูกก็เท่ากับ72โวลต์นะครับแล้วตัวสายกล่องมันจะมีตัว ท่อยางหุ้มสายไฟนะครับหุ้มแล้วก็รัด cable tie ไว้เลยนะครับไม่ให้น้ำมันเข้านะครับบอกก่อนนะครับแล้วเวลากล่องติดตั้งนะถ้าเกิดจำเป็นจะติดตั้งผมแนะนำให้ติดตั้งแล้วถอดตรงนี้ได้เพราะเวลาเราจะต้องมีการปะยางเปลี่ยนยางเราจะถอดน็อต4ตัวนี้นะครับสายไฟนี่ผมใช้ตามเดิมเลย สาย Hall sensor นี่คือไม่ได้กลับสีนะครับ ก็คือเราถอดตัวนี้ปุ๊บเสร็จเราก็ถอดสายมอเตอร์ออกถอดสายตัว Hall sensor ออกเราสามารถแกะเปลี่ยนยางเจ้ารถคันนี้ได้เลยง่ายมากนะครับส่วนตัวเรือนไมล์จะเป็น72เราต้องมีการจ้ำด้านหน้านี่ เดี๋ยวเราจำด้านหน้านี้ปุ๊บมันจะขึ้นบังคับเลยว่าตอนนี้ให้เป็น 72 โวลต์แล้วพอเป็น 72 โวลต์แล้วเราก็สามารถแสดงผลไฟที่ 72 โวลต์แล้วก็แสดงเปอร์เซ็นต์แบตที่ 72 โวลต์ได้เลยนะครับก็ขั้นตอนจะไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่นะครับระบบไฟรถทั้งคันมันเป็นระบบมันมีกล่องควบคุม DC to DC ก็คือถึงแม้เราจะจ่ายไฟตั้งแต่ 48 60 72 เนี่ยมันก็สามารถแปลงไฟ 12 โวลต์เข้ามาเลี้ยงในระบบตัวมันได้ทั้งคันนะครับเลยไม่ต้องห่วงว่าเราจะใช้ไฟเกินแล้วหลอดไฟเราจะขาดหรือเปล่านะครับไม่ต้องห่วงเรื่องหลอดไฟขาดนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปประกอบแล้วก็เราไปวิ่งกันดูนะผมอยากเห็นสักประมาณ 80 ด้วยแบตตะกั่วกดล้อ 800 วัตต์ตัวนี้นะครับคิดว่าเป็นไปได้ก็คือต้องลองดูก่อนถ้าเป็นไปได้นี่โอ้โห work มากนะสำหรับล้อตัวนี้นะครับอุณหภูมิจะเป็นยังไงไม่รู้นะครับผมว่าน่าจะมี 4-50 นะอ่ะเดี๋ยวไปลองดูครับ ครับตอนนี้ก็แบตอยู่ที่ 79 เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะวิ่งใช้ระยะทางเท่าเดิมนะก็ประมาณ 5 กิโล นะครับกด P ก่อนนะ อันนี้คือจะเร็วกว่าเดิมแล้วล่ะเพราะว่าเราเปลี่ยนกล่องเป็น EM รับรองว่ามันจะใช้ไฟได้มากกว่าเดิมแน่นอนนะ เอากลับทางเดิมก่อนครับใช้วิธีเดิม เกียร์หนึ่งก็ เหมือนจะ จูนมาช้ากว่าตัวนั้นนิดหน่อย หรือเปล่าใกล้เคียงกันนะ อ้าว บ้านมาสร้างตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย <laughs> โอเค แล้ว เอาละผมลองเกียร์3เลยแล้วกันครับ โอ้ โห โอ้ทะลุ โอ้ เร็วมากครับ สมกับตัวล้อนะครับ800 วัตต์วิ่งขนาดนี้เนี่ยถือว่าสมกับตัวล้อเลยครับ แบตก็เหลือประมาณ78 โวลต์นะลุกไป1 โวลต์ เป็นเพราะว่ากล่องดึงไฟเห็นเลยนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเราไปไล่ step ทีละเกียร์ว่าแต่ละเกียร์วิ่งเท่าไหร่นะครับ เอาละ ฮะผมบิดสุดเกียร์หนึ่งนะครับตอนนี้ เกียร์หนึ่งน่าจะได้ประมาณสัก36ได้อยู่นะ โอ้เกินครับเกินที่ไมค์ขึ้น45โอ้จะ40แล้วครับเกียร์หนึ่งประมาณ40ก็เท่ากับตัวเดิม39 40นะครับเดี๋ยวไปลองดูเกียร์สอง โอ้ ดึงมาเห็นเลย เกียร์สองก็จะประมาณ60เกียร์สองประมาณ61แล้วโอ้ย ทำไมมันไหลเรื่อยๆเลยเกียร์สอง โอ้ ลองเกียร์สามกันเลยครับ โอ้ วิ่งเร็วมากครับ รู้สึกว่า อารมณ์แบบ ขับล้อ1,000 วัตต์อะ คือ800 วัตต์ของตัวนี้มันน่าจะเป็น800 วัตต์เต็มฮะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ารถจีนถ้าเกิด ยี่ห้อไม่ดีจริงนะครับให้ล้อไม่ถึงก็คือยังไงมันก็วิ่งไม่ถึงนะครับ ตอนนี้วิ่งไปที่ประมาณ4 กิโล3 กิโลกว่า เดี๋ยวเราไปสักเดี๋ยวก่อนนะเช็คระยะแบต ให้ได้วิ่งได้ระยะทางเท่ากัน ผมดูแล้วแบตน่าจะกินใกล้เคียงกันเลยนะครับจากคลิปเมื่อวานนะครับ อ๋อนี่ต่อไปสถานที่เที่ยวใหม่นะครับคาเฟ่ที่ใหม่โอ้ใหญ่มาก นครชัยศรีนะครับ ใกล้แล้วเห็นไหม ผมให้ดูผ่านๆนะเดี๋ยวคาเฟ่เสร็จเราก็มาล่อนที่คาเฟ่นี่กัน เกียร์3ก็ดึงดีครับแล้วก็ ไหลดีด้วยฮะ กำลังใช้งานนะครับ ข้ามถนนเนี่ยโอ้โหสบายเลยปึ๊บ แป๊บเดียวแล้ว สบายครับ ผมดูแล้วแบตเตอรี่น่าจะยุบไปไม่เท่าไหร่อะ ขี่ประมาณสัก 50-60 กำลังดีครับ แต่เราใส่กล่อง EM เราก็ไม่รู้ว่าล้อจะร้อนขึ้นอีกเท่าไหร่นะครับ ผมว่ามันร้อน มันน่าจะร้อนขึ้นแน่นอน งบประมาณนะครับเพิ่มแบตเตอรี่มา2ลูก กล่อง EM 50 1ใบ นะครับ งบประมาณทำก็รวมเครื่องชาร์จน่าจะประมาณ 6,000 ถึง 7,000 บาทนะครับอันนี้คือ คร่าวๆนะครับสำหรับถ้าจะไปติดตั้งนะครับต้องเตรียมงบอยู่ประมาณนี้นะครับ ถือว่าวิ่งนะ 50-60 แบบ สบายๆไม่ ขับรถ ไม่ถือว่าเร็วมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งการตอบโต้ระหว่างมือบิดมันค่อนข้างจะ ได้ดีครับ บิดปุ๊บมาปั๊บเลย โอ้โห มันแบบ วิ่งมากเลยฮะอ้าว ต่อไปก็ไปดูแบตเตอรี่ ว่าแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูแบตเตอรี่ตอนนี้ ก็เหลืออยู่ 77 โวลต์นะครับวิ่งไป 5.6 กิโลนะครับไปดูความเร็วกัน ความเร็วผมไม่เห็น80แล้วแต่80เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ81โอ้โหใช้ได้ครับ สำหรับล้อเจ้าตัว800วัตต์นี่ถือว่าวิ่งมากเลยนะครับต่อไปนะเดี๋ยวไปลองไปดูความร้อนกัน เอาครับสำหรับความร้อนตัวรถทั้งหมดนะครับที่ผมเห็นก็ ความร้อนปกติตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 34-35 นะพื้นร้านผมก็ประมาณ 35 นะครับแต่พื้นถนนจะร้อนกว่า ประมาณ 42 นะครับเพราะตอนนี้อากาศค่อนข้างร้อนอันนี้ผมไปดูพื้นถนนก่อนเลยไปดูที่ล้อกันครับนี่โอ้โหสีสว่างไสวครับร้อนกว่าเดิมแน่นอนนะครับไปดูความร้อนยางก็ประมาณ 49 นะครับไปดูความร้อนตัวล้อ 50 49 โอเคจับได้ไหมความร้อนขนาดนี้ โอเคจับได้นะครับแต่ว่ารู้สึกว่าร้อน ขึ้นถ้าเกิดขับในระยะทางที่ไกลขึ้นอันนี้ดูสายไฟก่อน สายไฟก็จะประมาณ30กว่านะครับก็ยังพอใช้ได้สายไฟเรื่องจะทนเรื่องกระแสต่อไปไปดูแบตเตอรี่ครับความร้อนแบตเตอรี่นะ ความร้อนแบตเตอรี่นะครับดูข้างล่างนี่ก่อน นี่ผมหยิบเครื่องชาร์จออกก่อน ไปดูที่ตัวแบตเตอรี่นะครับโอ้มีร้อนที่ตรงขั้วสายไฟเห็นไหม ขั้วสายไฟมีความร้อนอยู่ประมาณ 8 แต่ตัวแบตเตอรี่นี่คือ 36 นะครับ คือว่าอันนี้คือใช้ขั้วแบตเดิมๆนี่แสดงว่าขั้วแบตนี่ร้อนแน่นอน ผมว่าถ้าเราจะ modify เพิ่ม หรืออะไรนะครับ เราควรจะเปลี่ยนเรื่องของตัวแบตเตอรี่คัตเอาท์เห็นไหม คัตเอาท์นะครับ มีอุณหภูมิร้อน 40 กว่าเลย ผมจับคัตเอาท์โอ้คัตเอาท์ร้อน เป็นไปได้อาจจะ ต้องเปลี่ยนคัตเอาท์ถ้าเกิดใช้ไปสักพักหนึ่งคัตเอาท์อาจจะเด้งอ่อน นะครับ วิ่งไปเร็วหน่อยอาจจะตัดได้นะครับ โอเค สำหรับเจ้าตัวนะครับ LION Q2 อันนี้เป็น EP ที่ 3 แล้วนะ ที่เราทำกันนะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็น ตัวเปลี่ยนแบตลิเธียมอย่างเดียวเปลี่ยนแบตลิเธียมกับกล่อง นะครับ แล้วก็เปลี่ยนแบตลิเธียมอย่างเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ